It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้กาแฟแก้วที่ 651 อยู่กับหยกเจตเพชรกนกพราวครับ EP นี้อยากจะเริ่มต้นด้วยการเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ผมได้มีโอกาสไปเข้าร่วมอีเวนต์นะครับที่ชื่อว่า Fjällräven Thailand Trail 2025 นะครับ จัดโดยบริษัท Fjällräven Thailand นะครับร่วมกับชุมชนที่อยู่ในลุ่มน้ำแม่น้ำเงานะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้นะครับเป็นเส้นทางเดินป่าระยะไกลนะที่มีจุดประสงค์เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมการเดินป่า ที่จะฝึกให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยรู้จักการพึ่งพาตัวเองเกือบจะ 100% เลยนะครับ เคารพเพื่อนร่วมทางในธรรมชาติและชุมชน รวมถึงการสร้างรายได้นะครับให้กับชุมชน เพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยจะนำไปสู่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ยั่งยืน โดยอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับก็มีต้นแบบมาจากแบรนด์ Fjällräven จากประเทศสวีเดนและแน่นอนครับวันนี้ผมก็อยากจะพาท่านผู้ฟังนะครับมาทำความรู้จักกับบริษัทหรือว่าแบรนด์ Fjällräven ซึ่งเป็นแบรนด์เสื้อผ้าและอุปกรณ์ outdoor จากประเทศสวีเดนนะครับซึ่งมีชื่อเสียงมากๆนะครับในเรื่องความมุ่งมั่นด้านการสนับสนุนให้ผู้คนออกไปใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติเดี๋ยวเราก็จะมาสำรวจกันครับว่า Fjällräven นะครับใช้วิธีอะไรในการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกองค์กร วัฒนธรรมที่แข็งแรงเนี้ยนะครับมีส่วนในการผลักดันธุรกิจไปข้างหน้าได้อย่างไร และบทเรียนสำคัญนะครับที่บริษัทอื่นๆนะครับสามารถนำไปปรับใช้เพื่อสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงของตัวเองได้ครับ เพื่อให้ท่านผู้ฟังอินไปกับผมด้วยนะครับ ก็จะขออนุญาตเริ่มต้นที่จุดกำเนิดของแบรนด์ Fjällräven นะครับ Fjällräven เนี่ยนะครับแปลว่าสุนัขจิ้งจอกอาร์กติกนะครับในภาษาสวีดิชนะครับก่อตั้งในปี 1960 โดยคุณโอเกนอดินนะครับ ภารกิจหรือ mission ของ Fjällräven ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับก็คือการทำให้ธรรมชาติเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผู้คนทั่วไป ซึ่งภารกิจเนี่ยนะครับมีรากฐานมาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับการเติบโตและความรักในธรรมชาติของคุณนอร์ดินนะครับตั้งแต่ที่เขาเริ่มทำเป้เดินป่าใบแรกใช้เองในห้องใต้ดินเล็กๆของเขานะครับมาจนกระทั่งการสร้างแบรนด์ Fjällräven ซึ่งวิสัยทัศน์ความคิดความเชื่อของคุณนอร์ดินเนี่ยได้วางรากฐานสำคัญนะครับให้วัฒนธรรมองค์กรของ Fjällräven นะครับเกิดการผสมผสานด้าน Innovation นะครับฟังก์ชันหรือว่าการใช้งาน และก็ความเคารพอย่างลึกซึ้งต่อธรรมชาติครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า Fjällräven เสริมสร้างวัฒนธรรมภายในองค์กรอย่างไร ภายในองค์กรเนี่ยนะครับ Fjällräven สร้างวัฒนธรรมที่เน้นความยั่งยืน ความร่วมมือและก็การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยภายใต้ภารกิจหลักที่ทางแบรนด์ต้องการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนออกไปใช้ชีวิตในธรรมชาติเนี่ยนะครับ หนึ่งในแนวคิดสำคัญที่องค์กรยึดถือเพื่อให้ภารกิจนี้เป็นจริง และเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งนะครับ ก็คือวิถี Fjällräven หรือว่า The Fjällräven Way ซึ่ง The Fjällräven Way เนี่ยนะครับทำหน้าที่เสมือนเป็นเข็มทิศนะครับที่ชี้นำนะครับทุกการตัดสินใจการสื่อสารและพฤติกรรมของพนักงานในองค์กร โดยมีอยู่ 4 องค์ประกอบด้วยกัน 1 ก็คือธรรมชาติ 2 เศรษฐกิจ 3 สังคม และก็ 4 well-being หรือว่าความเป็นอยู่ที่ดี โดยพวกเขาเชื่อว่านะครับถ้าผู้คนในองค์กรเนี่ยนะครับประเมินทางเลือกตัดสินใจหรือว่ามีพฤติกรรมผ่านมุมมองเหล่านี้นะครับเขาจะมั่นใจได้ครับว่าการกระทำของพวกเขาเนี่ยจะสอดคล้องกับค่านิยมหลักและภารกิจในระยะยาวได้ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Fjällräven นะครับภายใต้ 4 องค์ประกอบที่ประกอบเป็น The Fjällräven Way เนี่ยนะครับจะถูกอธิบายความหมายอย่างละเอียดเลยนะครับ รวมถึงมีตัวอย่างพฤติกรรมด้วยนะครับที่คน Fjällräven จะทำนะครับ ซึ่งจะสะท้อนถึงวิถี Fjällräven แต่ละตัวเลย ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง 1 ตัวนะครับ ก็คือ Nature หรือว่าธรรมชาติ โดยทางแบรนด์อธิบายพฤติกรรมที่พวกเขาจะทำไว้ว่าอย่างนี้ครับ เราสร้างอุปกรณ์ที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้ยาวนาน ใช้งานได้จริงและทนทานอยู่เหนือกาลเวลาครับ เราประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเข้มงวด สร้างความเสียหายให้น้อยที่สุด และมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในทุกๆที่ที่เราสามารถทำได้ครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเปรียบ The Fjällräven Way เป็นเหมือนค่านิยมองค์กรก็ได้นะครับ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องถูกระบุค่านิยมองค์กร ความหมายและพฤติกรรมไว้อย่างชัดเจนครับ นอกเหนือจากนี้นะครับทาง Fjällräven นะครับก็ยังมีการจัด Ritual หรือว่ากิจกรรมที่ทำเป็นประจำนะครับเพื่อเป็นการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร โดยมีการจัดประชุมใหญ่นะครับปีละ 2 ครั้ง ซึ่ง location ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตามป่าตามเขาในธรรมชาตินะครับเพื่อเป็นการให้พนักงานแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายจากทั่วโลกเนี่ยนะครับเข้าใจวิถีแล้วก็วิธีคิดของแบรนด์ Fjällräven มากขึ้นครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า Fjällräven ทำอย่างไรให้ผู้คนภายนอกองค์กรที่อาจจะกลายมาเป็นลูกค้าของเขาเนี่ยนะครับ รับรู้และเข้าใจถึงตัวตนและแนวคิดแนวปฏิบัติขององค์กร Fjällräven นะครับใช้วิธีการขยายวัฒนธรรมจากภายในสู่ลูกค้าเนี่ยนะครับผ่านกิจกรรมให้ความรู้และสร้างประสบการณ์ที่จะพาผู้เข้าร่วมเนี่ยไปสัมผัสธรรมชาติ พร้อมๆไปกับเข้าใจแนวคิดที่ Fjällräven ยึดถือด้วยครับ ยกตัวอย่างกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Fjällräven Classic ซึ่งถ้าท่านผู้ฟังเป็นผู้ที่ชื่นชอบการเดินป่าเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะไม่รู้จักกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะจัดเป็นประจำทุกปีนะครับซึ่งออกแบบมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนเนี่ยนะครับ ออกไปมีส่วนร่วมกับธรรมชาติ เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2005 นะครับปีนี้นี่ก็จะครบน่าจะ 21 ปีแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เติบโตไปเป็นกิจกรรมระดับโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งกระจายอยู่ 8 ประเทศ และยังมีอีเวนต์ย่อยๆนะครับที่กระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลกอย่างชื่อ Fjällräven Trail นะครับ Fjällräven Discovery ที่จัดโดยตัวแทนจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยนะครับ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ไต้หวัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับเป็นการเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของแบรนด์ Fjällräven ในการทำให้ธรรมชาติเนี่ยเข้าถึงได้นะครับ แล้วก็เป็นการสร้าง community ของผู้คนนะครับที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ นอกเหนือจากตัวอีเวนต์และกิจกรรมแล้วนะครับ Fjällräven ยังให้คำแนะนำในการดูแลผลิตภัณฑ์อย่างละเอียดยิบเลยครับ โดยเน้นย้ำเรื่องของความทนทาน แล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ซึ่งการให้ความรู้กับลูกค้าเกี่ยวกับการบำรุงรักษาผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาซื้อไปจากแบรนด์เนี่ยนะครับ ไม่เป็นเพียงการส่งเสริมความยั่งยืนที่ทางแบรนด์ยึดถือ แต่ยังเป็นการเพิ่มความเชื่อมโยง ความผูกพันระหว่างลูกค้ากับตัวแบรนด์ด้วยครับ ทีนี้เราขยับมาดูกันนิดนึงครับว่าการที่แบรนด์ Fjällräven เนี่ยยึดมั่นในตัวตนและยึดถือในแนวคิดจนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงขึ้นมาเนี่ยนะครับส่งผลยังไงต่อธุรกิจของเขาครับ ความมุ่งมั่นของแบรนด์นะครับที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ทนทานใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็อยู่เหนือกาลเวลาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามกระแสแฟชั่นนะครับ เสื้อผ้าบางตัวของพวกเขาเนี่ยนะครับไม่เคยเปลี่ยนแบบมา 20-30 ปีก็มีนะครับเพราะยังตอบโจทย์การใช้งาน สิ่งเหล่านี้ครับได้สร้างฐานลูกค้าที่จงรักภักดีนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้ให้คุณค่ากับคุณภาพและความยั่งยืนนะครับ อีกทั้งแนวทางนี้ที่ Fjällräven ปฏิบัตินะครับยังทำให้พวกเขาเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านความยั่งยืนในแวดวงผู้ผลิตเสื้อผ้าและอุปกรณ์สำหรับใช้ในกิจกรรมกลางแจ้งครับ ซึ่งแบรนด์ที่ยึดมั่นในแนวคิดแบบนี้นะครับก็จะดึงดูดตลาดผู้บริโภคที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับซึ่งมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับวัฒนธรรมภายในองค์กรที่เน้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และการสร้างความร่วมมือนะครับได้นำไปสู่โซลูชันใหม่ๆนะครับที่กลายมาเป็นนวัตกรรมลิขสิทธิ์เฉพาะของทางแบรนด์นะครับอย่างเช่นการพัฒนาวัสดุต่างๆนะครับอย่างผ้า G1000 ที่โด่งดังของทางแบรนด์นะครับรวมไปถึงวิธีการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับไม่เป็นเพียงแค่การลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ แต่ยังเพิ่มชื่อเสียงของแบรนด์และสร้างความไว้วางใจกับลูกค้าอีกด้วยครับ เอาละครับทีนี้เรามาลองถอดบทเรียนถอดรหัสของ Fjällräven ที่องค์กรอื่นๆนะครับจะสามารถนำแนวปฏิบัตินี้นะครับไปปรับใช้ได้ครับ ข้อแรกเลยครับองค์กรจำเป็นมากๆนะครับที่จะต้องกำหนดและยึดมั่นในค่านิยมหลักนะครับแนวคิดและความเชื่อขององค์กร องค์กรต้องทุ่มเทนะครับที่จะทำให้พนักงานทุกคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะซึมซับและอธิบายภารกิจหลักและค่านิยมของบริษัทได้อย่างชัดเจนนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับองค์กรจำเป็นที่จะต้องทำทุกอย่างนะครับให้ทุกการตัดสินใจและพฤติกรรมของพนักงานเนี่ยนะครับสอดคล้องกับสิ่งเหล่านั้นด้วยครับข้อ2ครับให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในวัฒนธรรมและความเชื่อขององค์กรครับ เพราะการที่เราขยายความเชื่อและวัฒนธรรมขององค์กรไปสู่ฐานลูกค้าเนี่ยครับผ่านกิจกรรมอีเวนต์แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็นการสร้างความเชื่อมโยงทางความรู้สึกที่ลึกซึ้งระหว่างลูกค้ากับแบรนด์ของคุณครับและข้อที่3ครับ lead by example หรือว่าการนำโดยการเป็นแบบอย่างนะครับ ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์นะครับที่มาจากประเทศสวีเดนอย่างอีเกียเนี่ยนะครับก็เน้นย้ำเรื่องของการนำโดยการเป็นแบบอย่างไว้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรครับมันเป็นการสร้างมาตรฐานให้พนักงานทุกคนเนี่ยนะครับปฏิบัติตาม และถ้าเป็นไปได้ครับองค์กรไม่ควรที่จะประนีประนอมต่อพฤติกรรมที่ไม่สอดคล้องกับค่านิยมหลักหรือว่าวัฒนธรรมองค์กรครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของแบรนด์ Fjällräven นะครับจากประเทศสวีเดนที่ทุ่มเทหมดหน้าตักที่จะช่วยให้ผู้คนเนี่ยออกไปใช้ชีวิตในธรรมชาติได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ ทำให้ธรรมชาติกลายเป็นบ้านหลังที่ 2 ของทุกคนนะครับ ซึ่งแบรนด์ Fjällräven นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆนะครับขององค์กรที่สามารถสร้างวัฒนธรรมที่แข็งแรง โดยสะท้อนผ่านมาทั้งภายในและภายนอกองค์กรนะครับ ประสบความสำเร็จทั้งการทำตามภารกิจหลักของตัวเองที่ยึดถือมาอย่างยาวนานนะครับ บวกกับการขับเคลื่อนนะครับ การเติบโตของธุรกิจด้วยครับ ถ้าท่านผู้ฟังอยากรู้จักแบรนด์ Fjällräven มากขึ้นนะครับ ลองไปดูใน Official Website ของ Fjällräven ก็ได้นะครับ แต่ดีไปกว่านั้นนะครับ ผมอยากชวนให้ท่านผู้ฟังลองไปเดินป่าในอีเวนต์ของ Fjällräven สักครั้งหนึ่ง ไม่เพียงแต่ท่านผู้ฟังจะได้สัมผัสกับความสุขความเรียบง่ายนะครับ ในการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ แต่ท่านผู้ฟังอาจจะกลายเป็นสาวกและตกหลุมรักแบรนด์ Fjällräven เหมือนที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้ก็ได้ครับ วันนี้กาแฟก็หมดแก้วแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะครับ วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงอย่าง Fjällräven กันล่ะครับ พบกันใหม่ใน A Cup of Culture Podcast EP หน้าครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.